โอ้ย เพื่อนไปเอาปืนก่อน ไม่ใช่ มาเอาปืนตรงนี้ นายมาเอาปืนตรงนี้นาย เนี่ย กดใช้ กดเปิด กดเปิด
นี่ต้องเล่นปืนเหมือนเรา ถ้าเล่นเหมือนเรานี่ที่หนึ่งตลอดเกม
ไม่ใช่ นายไม่ต้องเอาปืนนี้ เอาปืนใหม่ เอาปืนใหม่
เหนือดีกว่านะ
นายไม่ต้องเอาปืนที่มันเท่นะ เอาปืนที่มันแรงๆ อ่ะ ไม่ เออ เอาปืนนั้นก็ได้ ลากหัว หรือว่าอัดตัวก่อน
เบน เบน มึงเอาสเปรย์มาดิเบน
โอ้โห กระโดดยิง มาตรงนี้ มาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ กดเริ่มการจับเวลาแล้วไปยิงเป้าให้โดน ยิงให้โดน ยิงให้ ไป จะดำกางเกงเหลือง